adv 150 นะครับ ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 40 วัตต์นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขาวต่ำเหลืองสูงนะครับ อันนี้ตำแหน่ง crash bar ครับผม อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับที่เปิดอยู่นะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ เรามาดูแสงนะครับผม แสงที่วิ่งไป ออกจากรถนะครับ ได้เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรารอคนเดินแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟสูงมันจะแยงตามากนะครับ ถ้าเปิดไฟสูง โอเค มาดูไฟสูงต่ำพร้อมกันนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ไฟสูงล้วนๆนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองล้วนแบบนี้ครับ กดพาร์ทได้ตามมือเลยนะครับ อันนี้สวิตช์เพิ่มเติมนะครับ สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับ